ฮัลโหล มีความงงมาก ระหว่างคำว่าเล่นใช่ไหมที่แปลว่าที่แปลเล่น เล่นภาษาไทย ที่อ่านว่า play กับ pay pay money pay เงินเนี่ย มันเหมือนกันตรงไหนวะ บอกฝรั่ง play ฝรั่งฟังเป็น pay เออ ตอนนี้คือต้องมา play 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 มีลอลิงด้วยใช่ไหม แต่ pay pay ก็ pay แล้วมันเหมือนกันตรงไหนวะกูว่ามันไม่เหมือน งง อ่ะ ใครออกเสียงเก่ง ตอบวิดีโอมาให้ฟังหน่อยเด้อ เพกับเปเนี่ย play play pay play play โอเค ฝันดี ท่องเพกับเปนี่แหละวันเนี้ย